นี่ครับ
เห็ดถ่าน เห็ดอันนี้
เจอคนไทบ้านเจ้าของ
ได้ของกระตาบาด
โอ้ ใส่ละจ้ะ
โอ้ย ใหญ่นี่แต่เห็ดละโงกเสยปะ
อยู่ใต้เครื่องนึง
โอ้ มันคือหมานแท้
เนี่ยพยาบาลหลายกว่าหมู่
เต็มคู่
เอ้า ถังสีเลยนะ
ตียาจะแม่นาง
เฮ็ดถ่านหลายจะบ่เอา
เมื่อเราบ่
เออ ถ่านหลายจะบ่เอา กำลังมาบ่
เพิ่นครับ
บ่แม่นดอก เห็ดเหล้าก็มาทางนี้
โอ้ สองคน
เออ เพิ่นหมานนะครับ เต็มตาจนเมือ เฮากำลังมา
เก็บเห็ดขี้หลายแต่ตีนกับบ่ปาด มีบาด
ไม่บ่ปาด บ่ปาด
เล่าย่านบ่ทันหมู่
เออ สงสัย
นำหาแต่เหล้าได้เด้อ
เอาเลย
เต็มตาพี่น้องเอ้ย
เห็ดหยังบ่ฟัง
เห็ดแหล่
บ่ได้ไลฟ์สดหรอกครับ ถ่ายซื่อๆ ถ่ายแบบเป็นขวัญหูขวัญตาเจ้าของ โอ้ย มันจะทำไงล่ะครับ
ไปแฮะ หาไปเรื่อยๆ คนนี้ผู้หนึ่งยังไงยืนเต็มกระตา
โอ้ย เห็ดถ่าน
สองคนอยู่ได้เนี่ย
เห็ดถ่านด้วยกันนั่นแหละ
โอ้ เพิ่นจนมาครับ พวกผมกำลัง โอ้ เพิ่นจนเก็บแล้ว พวกผมกำลังมา ใช่ล่ะ
กินได้ติ กินได้ คืออันนั้นเนาะ คือ
แกงรวมกัน
เห็ดหยังก็ที่เอาไปป่นน่ะ เห็ดไข่น่ะ
นี่นะ มันสิหวาน ให้เบียร์บ่เบียร์ บ่เบียร์ แต่ว่ามันหังบ่แซ่บคือหมู่หั่นน่ะ จนหมู่บ่เอา
โอ้โห เต็มตาพี่น้องเอ้ย
ข้อยบ่เคยมาจักเทื่อ ข้อยมาอยู่โดนแล้ว ข้อยบ่มา ข้อย โอ้ย เพิ่นว่าเห็ดมันกินเป็น
แม่นบ่ล่ะ มัน
เออ
คน
โอ้ เห็ดแต่แม่เอาหั่นเด้
เออ ก็ยายนั่นล่ะ ลาวให้ข่อย เขาเจ้ากินกันแล้ว
โอ้ย เห็ดละโงกคืองามจัง
เห็ดละโงก
บ่ได้หลาย ข่อยเห็นหลายอยู่ เห็ดนั่นของเขา
โอเคครับ เพิ่นกลับบ้านแล้ว ทีมงานผมกำลังสิเข้าไป ไปเฮา ลุย ไปครับ หมานเด้อ ปานเด้อ กินบ่คือกันเนาะ ไปเลยรอทางอีกแล้วเฮา ฉันว่าฉันเจออีกแล้วพี่น้อง นี่คือเห็ดกอแดงหรือเปล่า เห็ดแดงนะ แต่ตัวนี้มันกินได้นะ โอ้ วันนี้ผมเจอเห็ดก่อแดงอีกแล้ว ดอกนี้ยังหนุ่มอยู่ ก่อแดงนะจ๊ะ สวยๆ เลย โอเคครับ